เป็นคำกล่าวที่ดีงาม อื่นใดนอกจากคำว่าขออนุโมทนา ขออนุโมทนาก็คือความ ชื่นชมยินดีสาธุการในสิ่งที่เราทำ เรียกว่าการอนุโมทนา เมื่อเราเห็นญาติโยมคนอื่นหรือว่าญาติมิตรสนิทหรือว่าคนที่เรารู้จักได้ไปทำคุณงามความดีทำสิ่งนั้นสิ่งนี้แล้วก็คำว่าอนุโมทนา คือการยินดีชื่นชมสาธุการกับสิ่งที่เขาทำด้วย ไม่ใช่กล่าวธรรมดา กล่าวแล้วเนี่ย พรหมวิหารธรรมก็เกิดขึ้นในใจของเรา เป็นธรรมะ และไม่ได้ไปว่าร้ายไม่ได้ไปโกรธเคืองไม่ได้ไปดุด่าว่ากล่าวกันแต่ว่ากล่าวด้วยคำที่เป็นสุภาษิต เมื่อกล่าวคำสุภาษิตขึ้นมาแล้ว ความดีงามก็เกิดขึ้น พรหมวิหารธรรมก็เกิดขึ้นในใจของเรา ท่านเจ้าพระคุณสมเด็จ หลวงพ่อวิริยังสิรินทโร สมเด็จพระอาจารย์ของพวกเรา ตลอดชีวิตเนี่ยท่าน ได้อุทิศตัวเอง อุทิศตัวเองเรื่องอะไรคืออุทิศตัวเองในการที่จะ แจกจ่ายซึ่งทำคำสอนแนวทางปฏิบัติ ที่ท่านได้ศึกษาและปฏิบัติกับพระอาจารย์ก็คือหลวงปู่มั่นปุริทัตโตหลวงปู่กงมาจิรปัญโย ซึ่งเป็นพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แจกจ่ายมาจำแนกแจกแล้วก็จ่ายคำว่าจำแนกแจกจ่ายคือมาจัด ให้คนเข้าใจได้ง่าย มาเขียนอธิบายทั้งภาคทฤษฎีทั้งภาคปฏิบัติคือการมาจำแนกสิ่งเหล่านั้น เมื่อจำแนกแล้วก็แจกจ่ายให้สาธุชนได้เข้าอกเข้าใจได้ประพฤติปฏิบัติ ตลอดช่วงชีวิตของท่าน พระอาจารย์เคยถามหลวงพ่อ ตรงๆนะว่า ช่วงที่อยู่กับหลวงปู่มั่นเนี่ย หลวงพ่อได้ปฏิบัติได้อยู่กับหลวงปู่มั่นได้อุปถากรับใช้หลวงปู่มั่นใกล้ชิด หลวงปู่มั่นท่านมุ่งเน้นอะไรเป็นสิ่งที่สำคัญ ท่านตอบสั้นๆบอกว่า หลวงปู่มั่นเนี่ยมุ่งเน้น ให้คณะศิษยานุศิษย์หรือว่าให้คนได้ทำสมาธิ อันนี้คือจุดมุ่งหมายมุ่งเน้นที่หลวงปู่มั่นท่านเน้น ดังนั้นหลวงพ่อท่านก็ ดำเนินตาม คือการมาจำแนกแจกจ่ายอบรมสั่งสอนญาติโยมสาธุชนในเรื่องของการทำสมาธิ เมื่อเราได้เรียนเราได้เข้าใจได้ฝึกฝนพัฒนาจิตใจของตัวเองแล้ว เราก็มีจิตใจที่มีพลังขึ้น เมื่อมีพลังก็คือว่ามีสมาธิ สมาธิก็เกิดขึ้น เมื่อสมาธิเกิดขึ้น จิตหรือว่าใจของเราก็ไม่ได้ไปแส่สายไปตามอารมณ์ ปกติแล้วเนี่ย ตัวจิตดวงเนี่ย หรือว่าใจเราเนี่ย ชอบแส่สายไปตามอารมณ์ อารมณ์ดีก็ดีไป มันเรียกว่าไป หวั่นไหวไปตามอารมณ์ ถ้าเกิดไปตามอารมณ์ที่ดีก็ดีไป แต่ถ้าเกิดว่าจิตดวงนี้ไปตามอารมณ์ที่ไม่ดี ไปตามอารมณ์ที่ ร้ายกาจ ไปตามอารมณ์ที่รุนแรง ก็เกิดอันตรายเกิดขึ้นกับตัวเรา ทำยังไงที่เราจะ ยังความไม่หวั่นไหวให้เกิดขึ้นในดวงจิตของเราดวงนี้ คำว่าหวั่นไหวก็คือเมื่อ เราได้ยิน ทางหู ได้เห็นทางตา ได้กลิ่นทางจมูก ได้ลิ้มรส มันก็เกิดการหวั่นไหวไปตามอารมณ์ที่เกิดขึ้น ที่อารมณ์ที่เข้ามากระทบใจของเรา เมื่อหวั่นไหวไปอย่างนั้นแล้ว ปัญหาหรือว่าอารมณ์ที่เข้ามาก็มีระดับของความรุนแรงเกิดขึ้น ถ้าเกิด รุนแรงน้อยหน่อยก็ดีไป แต่ถ้าเกิดรุนแรงมากขึ้น ก็หวั่นพอหวั่นไหวไปแล้ว ก็ไปตามอารมณ์ มนุษย์เราเนี่ยใจของคนเราเนี่ยนอกจากเราจะหวั่นไหวไปกับอารมณ์แล้วเนี่ยสิ่งหนึ่งที่จะทำก็คือการไปเกิดอุปทานยึดมั่นถือมั่น ในอารมณ์นั้นๆในความ นั้นๆว่าเป็น ความรู้สึกของฉันเป็นความจำของฉันเป็นสิ่งที่ฉันยึดมั่นถือมั่นไว้ พอยึดมั่นถือมั่นก็เกาะไว้ทีนี้ ยิ่งถือก็ยิ่งหนัก ถือไปไกลเท่าไหร่ก็ยิ่งหนักเท่านั้น ก็เรียกว่าการยึดมั่นถือมั่น พอถือสิ่งที่ไม่ดีเข้ามาหรือว่าความหวั่นไหวที่เป็นอารมณ์ที่ไม่ดีเข้ามา ก็นำมาซึ่งความทุกข์นำมาซึ่งความเดือดร้อน นำมาซึ่งปัญหาที่เกิดขึ้น อย่างที่หลวงพ่อท่านได้ประพันธ์ไว้ว่าอันความเครียดก่อตั้งในใจ พร้อมจะเกิดอันตรายทั่วท่วน บังคับมนะไม่ไหวพร้อมแตกแยกนา ทำสมาธิเท่านั้นตัดได้จริงๆ เมื่อ เกิดการหวั่นไหวเกิดการอุปทานยึดมั่นถือมั่นยากที่จะแกะยากที่จะคายมันออกได้ นี่คือคุณ เป็น สมบัติอย่างหนึ่งหรือว่าสิ่งหนึ่งที่จิต ของมนุษย์เราเนี่ยจะเกิดขึ้น แนวทางที่ครูบาอาจารย์ท่านพาพวกเราทำใช้คำว่าการฝึกจิต การฝึกจิตก็คือการทำสมาธิ จะเป็นตัว กรองอารมณ์ ควบคุมอารมณ์ เพื่อที่จะไม่ให้จิตเราหวั่นไหว ไปตามสิ่งนั้น ถามว่าเราได้ยินเสียงไหมก็ได้ยินเหมือนเดิม ตาเห็นไหมก็เห็นเหมือนเดิม ได้กลิ่นไหมก็ได้กลิ่นเหมือนเดิม รับอารมณ์เหมือนเดิม แต่ว่าไม่ได้หวั่นไหวหรือว่าไปอุปทานยึดมั่นถือมั่นในอารมณ์นั้นจนทำให้เราเกิดทุกข์ นี่คือการข้อดีของการฝึกหัดพัฒนาจิตของเรา คือการมองที่ตัวเราเอง เอาใจมาไว้ที่ตัวเรา แทนที่จะเอาใจไปไว้กับสิ่งอื่นที่อยู่รอบข้าง ก็เอาใจไว้ที่ตัวเรา พอเอาใจไว้ที่ตัวเราแม้สิ่งอื่นจะมีการหวั่นไหวเปลี่ยนแปลงไปยังไงก็แล้วแต่ เราก็ยังมีความสุข นี่คือการ พัฒนา นี่คือข้อดีผลดีของการพัฒนาจิต คือการทำสมาธิตภาวนา มนุษย์เราหรือว่าจิตใจ คำว่าหวั่นไหวไปตามอารมณ์ ท่านจึงมีคำโบราณที่ท่านบอกว่า ภูเขาหนาทึบ ภูเขานะหนาทึบย่อมไม่หวั่นไหวเพราะแรงลมฉันใด ผู้ฉลาดย่อมไม่หวั่นไหวเพราะคำสรรเสริญหรือนินทาฉันนั้น ที่เราเจอในแต่ละวันในวิถีชีวิต นะตัวเราเอง มี คนชมบ้าง คนพูดบ้าง พูดดีกับเราบ้าง คนพูดไม่ดีกับเราบ้าง เจอผู้ที่ทำดีกับเราบ้าง ผู้ที่ทำไม่ดีกับเราบ้าง แล้วเราก็ไป ไปยึดไปติด ไปเก็บเอาอารมณ์นั้นเข้ามาก็เป็นทุกข์ หลวงพ่อท่านเคยเล่า เรื่องหนึ่งให้ฟังท่านว่า มีพ่อลูกสองคนนะเขาไปซื้อลา ไปซื้อลา พอไปซื้อลาก็ได้ลามา พอได้ลามาแล้วก็จูงลา ผ่านหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่ง ชาวบ้านก็บอกว่าอุ้ยลาเนี่ยตั้งแพง สองพ่อลูกเนี่ยทำไม โง่ขนาดนี้นะใช่เขาว่าโง่ขนาดนี้ ซื้อลามาตั้งแพงไม่ขึ้นมันขึ้นได้นะลาเนี่ย ก็เลยเชื่อเขาก็เลยขึ้นขึ้นหลังลา สองคนเลยพ่อลูก พอผ่านอีกหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่ง คนเขาก็ตะโกน นินทากันนะว่าโอ้ย ลามันก็ตัวเล็กๆเท่านั้นเองอ่ะพ่อลูกสองคนเนี่ยนั่งทั้งสองคนนะอยู่หลังลาไม่สงสารลาบ้างเลย พ่อก็เลยลงให้ลูกขึ้น พอผ่านอีกหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่ง คนก็ว่าอีกว่าโอ้ย ลูกเนี่ยอกตัญญู ให้พ่อเดินตัวเองนั่งหลังลาสบายเลย ลูกก็เลยลงพ่อก็เลยขึ้น พอผ่านในหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่งว่าโอ้ย พ่อเนี่ย ไม่มีน้ำใจจังลูกของตัวเองไม่รักลูกของตัวเองให้ลูกตัวเองเดินตัวเองขึ้นนั่งหลังลาสบาย หมดหนทางแล้วไม่รู้จะทำยังไงแล้ว สองพ่อลูกนี้ก็เลยใช้เชือกมามัดขาลา สองขาหน้าติดกัน สองขาหลังติดกัน เอาไม้ เอาไม้เสียบไว้ตรงกลาง แล้วก็แบกละ แบกหลังลา อาแบกลา นะ แบกลาไปนะ เดินก็เดินแล้ว ขึ้นก็ขึ้นแล้ว ไม่รู้ทำยังไง ก็แบกไป พอแบกข้ามสะพานนี้ หลวงพ่อว่าลามันเห็นน้ำ มันก็เลยดิ้น พอดิ้นแล้วเชือกก็ขาด ลาก็ตกลงไปในน้ำแล้วก็ตาย ท่านเปรียบเทียบให้ เป็นอุปมาว่าการที่เราไปไปยึดคำของคน ไปยึดคำพูดคน ไปยึดกับสิ่งที่เขาทำกับเรา เขาพูดกับเรา แล้วเราก็ มาทุกข์เอง เมื่อ เราไปยึดไปติดกับสิ่งเหล่านั้น แล้วก็ เอามาใส่ใจของตัวเอง แล้วก็เป็นทุกข์ อย่างนั้นเขาว่าอย่างนั้นไม่ดี เขาว่าอย่างนี้ไม่ดี แล้วก็เป็นทุกข์ พอเป็นทุกข์แล้ว คนที่ คนที่เป็นภัยก็คือเรา เราก็จะเสียหาย ดังนั้น การที่เรามีสติ การไม่หวั่นไหว กับอารมณ์ การควบคุมอารมณ์ การระงับอารมณ์ การรู้จักยับยั้งชั่งใจตัวเราเอง ในการฝึกหัดพัฒนาจิตนะ หลวงพ่อว่ามนุษย์คนเราเกิดมาเนี่ย เกิดมาพร้อมกับความเป็นเลิศและความสามารถ ซึ่งทุกคนสามารถพัฒนาได้ เราอย่าว่าเราไม่ได้ดี จิตของเราเนี่ยเป็นใสบริสุทธิ์ ก็จะเป็นปฐมเหตุแห่งจิตใจที่ใสสะอาดบริสุทธิ์ พอเกิดขึ้นมาแล้วก็มาเคลือบแคลงด้วยอารมณ์ต่างๆที่ทับถมอยู่ในใจของเรา ทำยังไงที่เราจะ เคลียร์ อารมณ์ที่ทับถมตั้งแต่เกิดขึ้นมาเนี่ย หรือว่ากี่ภพกี่ชาติที่เราสะสมมาเนี่ยเคลียร์มันออก จนเหลือใจอันบริสุทธิ์เบิกบานงดงามที่แท้จริงของจิตของเรา เมื่อเราไปเจอความงดงามความบริสุทธิ์แห่งจิตใจที่แท้จริงของเราแล้ว นั่นแหละคุณธรรมคุณงามความดีการบรรลุก็จะบังเกิดขึ้น หลวงปู่มั่นท่านเขียนในมุต หลวงแสดงในมุตโตไทยที่หลวงพ่อบันทึกว่าเป็นปฐมเหตุ ดังนั้นการที่เรา ฝึก การที่เอาใจ กับตัวเราไว้กับตัวเรา การที่ไม่หวั่นไหวกับอารมณ์ที่เข้ามากระทบ การรู้จักพิจารณาแยกแยะไตร่ตรอง เขาเรียกว่ามังสาพิจารณาไตร่ตรองอย่างแยบคาย ในสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของเรา เราก็จะดำเนินชีวิตด้วยความผาสุก การพิจารณาในสิ่งที่คนอื่นกระทำหรือคำพูดของบุคคลอื่นด้วยจิตที่มีธรรม เราก็จะได้เปรียบบุคคลอื่น ดังนั้นเราเหล่าพุทธศาสนิกชนที่เป็นลูกศิษย์หลวงพ่อสมเด็จพระอาจารย์ของเรา เรามีพระอาจารย์ที่บอกกล่าวแนะนำซึ่งแนวทางอันดีงามในการประพฤติปฏิบัติ มีองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นบรมครู ที่ท่านได้ตรัสรู้ธรรมและเอาธรรมมาบอกมาสอนมาตรัสแนะนำพวกเรา ถือว่าเราได้เปรียบ ได้เปรียบแล้วก็ได้ของที่มีคุณค่ายิ่งในการเกิดขึ้นมาในประเทศไทย ในการเกิดขึ้นมาพบพระพุทธศาสนา การได้เกิดขึ้นมาแล้วได้ศึกษาประพฤติปฏิบัติธรรม เมื่อเราเห็นว่าสิ่งเหล่านี้เป็นประโยชน์และมีคุณค่ายิ่งกับชีวิตของเราแล้วเนี่ย เราก็ควรที่จะทำสิ่งที่มีประโยชน์และก็มีคุณค่ายิ่งนี้ให้สมบูรณ์ โดยการ เป็นชาวพุทธ เป็นพุทธศาสนิกชน ที่ตั้งอยู่ในธรรม เหมือนกับทุกท่านที่มาอาตมาก็เชื่อว่า เกิดจากความศรัทธาเลื่อมใสความตั้งใจในพระพุทธศาสนา ความตั้งใจในการประพฤติปฏิบัติธรรม เมื่อเป็นเช่นนั้นเราก็ทำกันต่อ ปฏิบัติกันต่อ เดินกันต่อ ใครถึงเส้นชัยก่อน ใครถึงเส้นชัยทีหลัง นะ ใครต่อต่อกันไปก็ สักวันหนึ่งก็จะถึงเส้นชัยด้วยกันทุกคน นะวันนี้พระอาจารย์ก็ขออนุโมทนา นะสาธุการกับญาติโยมทุกท่าน ขอให้ทุกท่านเจริญด้วยอายุวนะสุขภละ แล้วก็สมความตั้งใจที่ได้ตั้งใจไว้ แล้วก็เจริญในธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าโดยทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญ
สาธุ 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 อนุโมทามิ